แต่ผมก็ยังติดใจ อยากจะเล่น Mosher นะ ผมอยากเล่น Poppy มันเป็นตัวที่ผมชอบไง ผมชอบคอนเซปต์มันอะ แต่ว่าผมก็ไม่ไปไปไม่ถึงสักที เอา Bruiser มาก่อนนะ มันมีตัว Bruiser เยอะเราลงไปก่อน เอา Bruiser มาเป็นแผงหน้าก่อนแล้วกัน เนี่ยได้ของ Poppy แล้วเนี่ย ของมาใส่ Poppy เลยเนี่ย อย่างเงี้ย ได้รับแชมเปี้ยนราคาสี่ทองและแชมเปี้ยนราคาหนึ่งทองสองดาวที่มีคุณสมบัติร่วมกัน เค Artifact Anvil เฮ้เอามาดิสี่ทองมาเลย เราได้รู้ว่าจะได้เล่น comp ไหน เฮ้ย Poppy Poppy Mosher เฮ้ย เลือกเราแล้วว่ะอืมอืมอืม Poppy Mosher เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ อย่างนี้ก็ Mosher เลย หา headliner Mosher มายืนก่อน อ่าวายมาพอดี แล้วก็หา Mosher อีกตัว ฝั่งนั้นเขามี Mosher Bruiser เซตโตะแล้ววะ ป๊อปปี้ทุบหมด ไม่สนลูกใคร วงล้อ การเดียนก็น่าสนเอ้ย เซตโตะสิ เราจะได้เลือกหรือเปล่า แค่นั้นแหละ ไม่ก็แจ็คนะ ถ้าไม่ได้เซตโตะเอาแจ็ค แจ็คไปแล้ว เซตโตะไปแล้ว เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย อ่างั้นก็ต้องเอาเลือดละ มา อันนี้มันจะตีแรงตามตามตามเลือดด้วยนะ ยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรง เพราะนั้นก็ใส่ไททันหรือไม่ก็ เกาะเลือดอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้ ทั้งถึกทั้งตีแรง ปั๊บ Sentinel เฮ้ย นี่ไงได้ Titan Resolve ละ โอ้ แล้วได้เลือดด้วยนะครับ บอหมอกใส่ไปเลย Titan Warmog Poppy ฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ มา โอเค ป๊อปปี้เอา ป๊อปปี้เอาจัด ป๊อปปี้ผมเอาจัดตอนเนี้ย มาจัด ทีมคุณได้รับความเร็วและไม่ได้รับผล ซี ซี ครั้งแรกอันนี้น่าสน ไปกัน ซี ซี อัพเลเวล ลงคอมอีโม มา เราจะอวยป๊อปปี้หนักๆเลยอ่ะ แบบทำ MOSHER อีโม แต่ MOSHER อีโมแม่งมันไม่เก่งจริงๆนะเว้ย อีโมอ่ะ อีโมอ่ะมันไม่เก่ง แต่ MOSHER เก่งอยู่ ว่าอีโมไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอะแต่ใดๆก็แล้วแต่ถ้าป๊อปปี้มันสามดาวได้มันก็มันก็ได้หมด ตอนนี้ป๊อปปี้หนึ่งดาวไง โดนลำแสงเลเซอร์ เคอย่างถึกเลยอ่ะ หนึ่งดาว <laughs> หนึ่งดาวอย่างถึกเลย เฮ้ย แซก เฮ้ยผมเอาอามูมูดีกว่า ผมจะไปอีโม นี่เรายังไม่ได้ ไอ้นั่นเลยนะ เซตโตเลยนะ <laughs> เฮ้ยยังไม่มีเซตโตเลยอะ เซตโตต้องมา การเดียนไปก่อนเราไปหา headliner ตอนเลเวลเก้านะ ผมว่าผมน่าจะไปได้อยู่อามูมูมาว่ะ ดีมาก อุ้ย แชมป์ดุ๊บด้วย ป๊อปปี้มาอีกนะครับ ป๊อปปี้ฟรีนะอันเนี้ย ป๊อปปี้ฟรี อัพเลเวลครับ ป๊อปปี้สองดาวแล้ว ใส่ของให้อามูมูว่าน่าสนเลย ผมกำลังคิดว่าผมจะดัน MOSHER สุด หรือว่าจะดันอีโม ซึ่งถ้าดัน Mosher ก็ต้องไปดันเซตเป็นตัวแทงหลัก แล้วดันอีโมก็มาดันอามูมูอามูมูมันก็เก่งอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่นะ เพราะนั้นเดี๋ยว ตัดสินใจแล้วว่าว่าผมจะทำอามูมูแทงหลักว่ะเพราะว่าเซตมันไม่มันไม่มา ถ้าเซตมาอาจจะไปเซตแล้ว งั้นเราทำ Crown Guard ให้อามูมู พอป๊อปปี้สองดาวแล้วก็ สบู่เลยทีเนี้ย สบายสบายเลย น่าจะยาวๆ เซตก็เป็นอีกตัวที่เก่ง เค เอาจัดว่ะป๊อปปี้ ป๊อปปี้ทุบรัวๆ สวย
Way to die, Normie.
โอเค เซตมาแล้ว ตัว Mosher เราก็จะครบแล้ว เคลำแสงเลเซอร์ว่ะทำไมของเขาฟูขนาดนั้นวะนะ เชี่ยเราจะแพ้คนนี้แหละ ถ้าป๊อปปี้เราไม่สามดาวอะ นี่แหละคนที่เราจะแพ้ โอเคป๊อปปี้อีโม เพราะนั้นเราอาจจะได้ขายอีโมตัวหนึ่งนะ ป๊อปปี้เริ่มไม่ไหวละถ้าไม่สามดาว สวย เราต้องหา Poppy อีกสองตัว เพราะเรามีแชมป์ดุก
Make me hurt you.
ลง double Poppy ไป โอเค เอาแล้วว่ะ เขาก็เริ่มมาแล้ว อาจจะต้องเอาอีโมแค่สองนะ ว่าผมรู้สึกว่าอีโมแม่งไม่ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เว้ย มันไม่ได้เก่ง <laughs> มันไม่ค่อยเก่งอ่ะอีโมอ่ะ เอาของ กันซีซีดูดเลือด เออกอดอีกตัวหนึ่ง ไม่ก็ยูริก
Okay.
โอเค
This pack wall.
Poppy สามดาว เอาเส้นลงไปก่อน เพื่อได้คอม อี ดี เอ็ม ระหว่างรอตัว Mosher หาตัว Mosher ตัวหนึ่งหาเออก่อนไม่เห็น โอเค Poppy สามดาว ไหวหรือเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้ Mosher นี่ไง Mosher เจอละโอเค Mosher หกนะครับ ผมเอาอีโมออก ผมเอาอีโมแค่สอง เฮ้ย Bruiser ว่า Bruiser มาแทนเซตดีกว่า โอเค Poppy ดูหายหมด โอเค Mosher หกดูดเลือด เพิ่มตีไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือด ยี่สิบ นะครับ โอเค เราจะเอาตัวนี้มานะครับ การเดียนก็เข้าคอมกับ โยริกพอดี อืม ตามนี้ อันนี้คือโอเคละ ถ้าเจอก่อนเอามาเปลี่ยนกับ Y ได้ Y น่าจะหมดประสิทธิภาพแล้ว ไม่เก่งแล้ว เก็บตังค์ได้ครับ เราเหลือเลือดสามสอง โอเค เลือดแทบไม่ลดอะป๊อปปี้ เนี่ยถ้าเราเล่น อีโมสี่อะมันมันมันไม่เก่ง ว่าถ้าโมเชอร์โมเชอร์สุดไปเลย แต่ป๊อปปี้มีเทรดอีโมอยู่แล้ว รีเล่นๆก่อน แจก โอเค แจกก็ขาดสามตัวเองนะ ฝั่งนั้นเขาย้ายหนีป๊อปปี้อะ แต่ป๊อปปี้ไม่ยอมตายอมตะอะดิ immortal ดิ <laughs> จากไรจัด damage หมื่นหนึ่ง เอาแล้วแจกจะสามดาวนะเนี่ยทำไปเล่นไป โยริก บูเชอร์ตัวนี้ไม่เอา แซกดีกว่า เข้าคอมอีเดม อ่า โยริกสองดาว เอาแจก เอาโอเค แจกขาดตัวเดียวละ แล้วแจกจะสามดาวได้เนี่ย เราจะได้เห็นแจกสามดาวหรือเปล่า เพราะว่ามันจบ อาจจะจบ ป๊อปปี้ตัวเดียวมันเอาหมดอ่ะดิ เค ในที่สุด ในที่สุด เดี๋ยวผมรีหาแจกอีกตัวหนึ่งนะ เอาเวทให้แซก ไป รี เอา เขายอมแพ้ <laughs> เขาไม่เล่นแล้วอ่ะ ผมกำลังหาแจกสามดาวอ่ะ